น้ำพริกปลาทูจ้า กับผักสลัดอ่อนๆเลยนะจ้ายอดสลัดแล้วก็ปีกไก่ทอดด้วยจ้าข้าวสวยร้อนๆก็มีแคบหมูก็มีนะจ้ามีข้าวตังติดมาด้วยนี่มาเด้อแซ่บๆจ้า สวัสดีนะคะทุกๆคน และท่านผู้ชมทุกๆคนนะคะมาจ้าทานข้าวกับป้าตานะคะวันนี้ป้าตามีน้ำพริกปลาทูจ้าน้ำพริกปลาทูนะคะแล้วก็ปีกไก่ทอดนะจ้า ผักก็ไม่มีอะไรมากสลัดอ่อนสลัดน้อยด้วยจ้าข้าวสวยก็มีอยู่นี่กับแคบหมูนิดหน่อยจ้าเพิ่งพักเที่ยงจ้ะมาค่ะทานข้าวกับป้าตานะจ้ามาจ้า จัดการกับไอ้นี่ก่อนเลยปีกไก่ดู มีข้าวติดมาด้วย ป้าตาทอดไว้ ไม่ได้ทอดหรอกอบแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้จ้ะอบเด้ออันนี้หมักแล้วก็อบแล้วก็ไปอุ่นกับข้าวเมื่อกี้มันก็เลยมีข้าวเม็ดข้าวติดมาด้วยจ้ะน้ำจิ้มไก่รสเด็ดเลยอันนี้ป้าตาก็ทำเองด้วยจ้าน้ำจิ้มไก่นี้ <laughs> แซ่บหลายจ้ามา เยิ้มๆเลยทุกคน ใช้มือเหมือนเคย หิวข้าวอย่างแรงเลยค่ะทุกคน ทำงานค่ะ พักเที่ยง2 ชั่วโมง เดี๋ยวไม่มีคลิปลงในช่องตัวเอง จัดหน่อยสิ กินแล้วนะ ไม่พูดพร่ำแล้วนะ กินยาวไปเลยจ้า น้ำพริกปลาทูจ้าทุกคน นัวมาก ตักน้ำพริกราดกับข้าวหน่อยสิ มีข้าวตังด้วยนะคะนี่ ขยำเลยนะจ๊ะด้วยมือโอ้โหมือป้าตานี่ เหี่ยวเชียวเพราะว่า แอลกอฮอล์จะล้างมือบ่อย <laughs> มือแห้งเลย มือเหี่ยวมือแห้ง เป็นไปตามอายุไขจ้า สักคำไหมคะทุกคนมา ไม่ได้ไปซื้อของเลย ผักก็มีน้อย ผักมืดแล้ว ป่นปลาเนี่ยอร่อยนัวมาก สดเลย ป่นปลาทู อันนี้ป้าตาก็ทำเองเด้อ แคบหมู เอาละค่ะทุกคนอิ่มแล้วจ้าดูสิคะผักเผือกหมดเกลี้ยงเลย ข้าวก็หมดแล้วจ้าข้าวหมดแล้วเอาเลยจ้าทุกคนท่านผู้ชมทุกๆคนขอบคุณมากๆเลยนะจ้าที่เข้ามารับชมจ้า เอาละค่ะเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Subscribe ให้ป้าตาด้วยนะจ้าเอาเลยจ้าพบกันใหม่คลิปหน้านะจ้าเนาะเดี๋ยวป้าตาต้อง ไปทำงานเข้างานต่อช่วงบ่ายนี้นะจ้าบ่าย 2เอาละค่ะบ๊ายบายสวัสดีจ้า เก็บ